สวัสดีครับพบกันกับบ่าวบ้านโนนคนบ้านนาอีกเช่นเคยครับหาเห็ดที่เก่าแล้วพี่น้อง มาหาเก็บเห็ดที่เก่าครับฝนตกฝนตกครับพี่น้อง ฝนตก กำลังออกครับพี่น้อง นี่นะพอสองดอกแล้วนี่พี่น้อง อยากให้นำเสนอนะครับภูมิใจนำเสนอ อืมดอกไง ตัดขามันนะครับ เพื่อความสวยงามเบิ้งเบิ้งครับพี่น้อง ใหญ่บ่ใหญ่กับเบิ้งใส่หนาบ่าวบ้านโนนรถ บ่าวบ้านโนน เปรียบเทียบนะครับว่ามันใหญ่บ่อยากให้เบิ้งนะครับผู้ใดบ่อยากเบิ้งหน้าก็บ่เป็นหยัง โอ้พี่น้องนะ สองดอกนี่ก็สิเต็มกระตาเลยพี่น้องนะ ไปไปหาต่อ พอพอเลยอีกแล้วครับพี่น้องพออีกแล้ว นะครับพี่น้อง กระสันพี่น้องเอ้ย เอาเป็นสไตล์บ่าวบ้านโนนซะเนาะ บ่าวบ้านโนนก็สิมักเว้าแน่มักเว้าแน่จังหน่อยครับพี่น้อง อันบางความคิดเห็นลางคนก็ว่าบ่บ่มักว่าบ่าวบ้านโนนเว้าดูโพดนะครับพี่น้อง กระสันเอาเป็นสไตล์บ่าวบ้านโนนเนาะ นี่นะครับ บ่าวบ้านโนนก็สิแนะนำ วัยรุ่นรุ่นใหม่อาจจะบ่รู้จักนะครับพี่น้อง ผู้ใหญ่รู้ เด็กน้อยบ่รู้ เด็กน้อยรู้ผู้ใหญ่บ่รู้ก็มีครับพี่น้อง เบิ่งกันครับ ลุบลุบแล้วครับพี่น้อง ก็จะหูจังมองแล้วครับ <laughs> หูจังมองว่ามันนุ่นเอาแล้ว ลุบแล้วก็ต้องแบ่งกันกินแล้วครับต้อง มื้อนี้บ่มานมื้อนี้ครับบ่าวบ้านโนนบ่ได้ปานใด ตั้งกับพ่อแกงอยู่ดอกครับ แกงใส่กับหน่อไม้ นะ ดอกเดียวแกงอิ่มแล้วครับพี่น้อง ลุบลุบครับลุบ วัยรุ่นรุ่นใหม่อาจจะบ่รู้นะครับพี่น้องเห็นบ่คันถือฝน คันถือฝน สีจะเปลี่ยนครับพี่น้อง สีจะเปลี่ยน คันบ่ถือฝนสีมันก็สิคือเก่าแหละครับพี่น้องสไตล์บ่าวบ้านโนนจะเป็นการพาหาพากิน แล้วก็แนะนำให้วัยรุ่นรุ่นใหม่ครับที่บ่ฮู้จักว่าอะไรกินได้กินบ่ได้หรือว่าบ่าวบ้านโนน พาย่างหาเห็ดแบบที่กินบ่ได้แล้วก็วัยรุ่นบางคนก็อาจจะบ่รู้เนาะบ่าวบ้านโนนก็เลยต้องแนะนำครับพี่น้อง ให้รู้ว่าเห็ดอันไหนกินได้อันไหนกินบ่ได้ครับพี่น้อง วัยรุ่นยุคใหม่ครับ ยังไม่รู้จักเห็ด แต่บ่าวบ้านโนนยังบ่ค่อยรู้เลยพี่น้อง <laughs> มาพี่น้องหาต่อครับ พี่น้อง ฝนตกแห้งครับพี่น้องเห็นบอกฝนตกแห้งน้ำไหลครับ คันบ่าวบ้านโนนมาบ่ทันนี่ น้ำอาจจะท่วมเห็ดครับพี่น้อง บ่าวบ้านโนนก็เลยฟ้าว บ่าวบ้านโนนก็เลยฟ้าวเก็บครับมื้อนั้นก็เลยบ่ได้ตัดขาให้พี่น้องเบิ่ง บ่าวบ้านโนนฟ้าวครับเพราะว่าคันฝนตกนี่น้ำสิท่วมหมดเลยครับแถวนี้ เห็ดเราก็ไม่ได้กินครับเพราะว่าน้ำท่วม บ่าวบ้านโนนก็เลยฟ้าวเก็บครับมื้อนั้น บ่าวบ้านโนนเราดูบ่ <laughs> สไตล์นี่แหละครับพี่น้องบ่าวบ้านโนน พี่น้องครับ มีคนหมายไว้แล้วครับพี่น้องหมายต้นไม้ไว้พร้อมได้ว่าเพิ่นมาเอาของใดพี่น้อง คนผู้นั้นอาจจะรู้ครับคันเบิ่งคลิปผมเด้อ เบิ่งครับ เป็นรูปหัวใจเพิ่นเด้มันสลักไว้ว่าเป็นรูปหัวใจพี่น้อง เป็นรูปหัวใจว่าเพิ่นมาหามึงนี่ <laughs> โอ้พุ่นน่ะพี่น้อง รูปแล้วรูปแล้วครับพี่น้อง บ่าวบ้านโนนคือจังสีได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องมื้อนี้ นี่แหละ คือจังสีได้สามสี่ดอกนี่แหละพี่น้อง <laughs> คือจังสีได้สามสี่ดอกนี่แหละ บ่ได้กินซ้ำครับพี่น้อง บ่ได้ขายดอกได้พอกินซะดอก ลุบลุบครับลุบลุบดีลี เพิ่นเพิ่นหูจังหม่องแล้วเพิ่นสลักรูปหัวใจไว้พร้อมได้พี่น้องเลย <laughs> มื้อนี้คือยังสิบ่ได้หลายนี่นะครับคิดว่า ครับมื้อนี้ก็คือยังสิได้ซ้ำนี้แล้วครับพี่น้องพอแกงอยู่ดอกว่าครับ พอแกงอยู่ดอก มื้อนี้หา บ่หมานบ่ได้ครับ มีคนมาหาก่อน แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปนะครับว่าบ่าวบ้านโนนสิไปพาไปหาหยัง มื้อนี้ก็เอาพอหอมปากหอมคอนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ ขอสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับ